ดวงชะตาชาวราศีกุมดาวใหญ่ย้ายสามดวงจุดพลิกชะตายุค เอ ไอ จะเป็นอย่างไรต้องระวังเรื่องเสียเงินเสียทองจะเป็นจุดจังหวะที่ตั้งหลักก่อตัวก่อตนเกิดโชคใหญ่ฟันธง ราศีกุมเทพประจำตัวคือพระราหูเลขแปดทรูเขาก็เลยวางระบบว่าเอาเลขแปดมาจัดเรียงในเบอร์โทรศัพท์สิบตำแหน่งแตกต่างกันไปมากน้อยเขาค้นเบอร์จากคลังเบอร์ทั้งหมดของทรูเนี่ยได้มาประมาณ สองแสน กว่าเบอร์ใส่สองแฟ้มใหญ่ปริ้นทุกเบอร์มาแล้วเอาไปทำพิธีที่พระราหูทรงครุฑองค์เดียวที่ภาคเหนือที่คณะสดือเมืองภาคอีสานที่วัดสาลอยบวงสรวงยะโมขอบารมียะโมและไปทำพิธีเสกที่วิพระอุโบสถวัดสาลอยแล้วก็ไปทำพิธีบวงสรวงขอประสิทธิพระองค์พระราหูหน้าพระราหูองค์เดียวในภาคอีสานที่วัดสาลอยโคราชแล้วผมก็มาจัดพิธีใหญ่ที่วัดเจ้าอามนะให้กับทรูในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะกุมภาที่ผ่านมาเอาเบอร์ฟันธงทั้งหมดเจริญพระพุทธมนต์เสกไหว้หลวงพ่อโตอันศักดิ์สิทธิ์คู่วัดเจ้าอามมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากแล้วก็ทำพิธีเจริญพุทธมนต์เสกเบอร์พระราหูทำพิธีบวงสรวงเพื่อให้เป็นมหามงคลแก่ผู้ที่ได้เบอร์มงคลต่อมาก็ทำพิธีมหามงคลใหญ่อีกครั้งอีกที่จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยเอาเบอร์ฟันธงพระราหูทั้งสองสามแฟ้มเนี่ยนะไปทำพิธีใหญ่วัดพระบรมธาตุหรือวัดพระมหาธาตุเมืองนครแล้วก็ไปขึ้นห่มผ้าพระธาตุเมืองนครใครสนใจเบอร์ฟันธงพระราหูรีบมุ่งตรงดิ่งไปที่ True Shop ดี แท็ก Shop ทั่วประเทศแล้วไปถามหาเบอร์ฟันธงพระราหูยังฉับพลันเพราะมันมีแค่สองแสนกว่าเบอร์แล้วเขาไม่ขายอะนะแจกกับคนที่ซื้ออินเทอร์เน็ตของ True ไปสอบถามดูนะเอาละครับท่านที่เกิดลัคนาราศีกุมเนี่ยเทพประจำตัวคือพระราหูพระราหูตามหลักโหราศาสตร์ท่านเกิดจากการที่พระศิวะหรือพระอิศวรนำเอาหัวผีขโมดสิบสองหัวพระราหูจึงมีกำลังสิบสองไงมีเลขตัวแทนคือเลขแปดมางี้นะอาทิตย์หนึ่งจันทร์สองอังคารสามพุธสี่พฤหัสบดีห้าศุกร์หกเจ็ดเสาร์แปดพระราหูเลขแปดเป็นเลขประจำตัวท่านที่เกิดในราศีกุมหรือเกิดวันพุธกลางคืนคนเกิดราศีกุมนะจะเป็นคนมีลักษณะดังต่อไปนี้มักจะเป็นคนพัดที่นาคาที่อยู่เปลี่ยนแปลงชีวิตบางคนไปอยู่ต่างจังหวัดต่างถิ่นบางคนไม่มีพ่อบางคนไม่มีแม่บางคนไม่มีทั้งพ่อและแม่บางคนมีพ่อแม่เนี่ยแหละแต่อยู่ด้วยไม่ได้ร้อนเป็นไฟบ้านร้อนเป็นไฟใช่ไหมรายงานตัวหน่อยคนเกิดในราศีกุมเป็นคนหัวเถิกเส้นผมค่อยๆบางลงทุกทีเป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆเป็นราศีกลางธาตุลมอารมณ์แปรปรวนและเปลี่ยนแปลงง่ายขี้เบื่อจ้องจับผิดช่างสังเกตคุณที่เกิดในราศีกุมเนี่ยในดาวใหญ่ย้ายสามดวงนี้จะเกิดอะไรราหูจะย้ายมาทับเรือนชะตาตัวมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและเป็นเอกนรเกณฑ์เป็นองค์เกณฑ์จะเป็นจุดจังหวะที่ตั้งหลักก่อตัวก่อตนสร้างตัวสร้างตนได้ตั้งแต่ห้าพฤษภาจนถึงวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนปีหกเก้า ฟันธง คุณเริ่มตั้งตัวได้เปลี่ยนแปลงดีขึ้นแน่นอนให้มั่นใจหาเหรียญพระราหูทรงครุฑนะหลวงพ่อเยือนอธิษฐานจิตตุเจียนไทยนะสร้างไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอทวิรูปักษ์หรือ แอทฟันธง ดอท คอม หรือที่ลานเทพพระเจ้าอามศูนย์ตุมงคลดาวดวงที่สองคือดาวพฤหัสบดีดาวดวงนี้เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและกระดุมพระเดิมของคนเกิดราศีกุมเห็นไหมคุณที่เกิดในราศีกุมลัคนาราศีกุมดูตามภาพลองดูคำว่ากระดุมพระในทิศทางทวนเข็มเห็นไหมเหนือเหนือกระดุมพระเลขอะไรเลขห้าคือเงินแล้วดูย้อนในทิศทางตามเข็มมาดูลาภะธนูห้านี่ลาภะห้าดาวประจำเรือนลาภะและกระดุมพระคือลาภและเงินกำลังจะโคจรเดินหน้าอยู่ในเวลานี้ในเรือนพันธุเป็นปฐมเกณฑ์สามสิบเมษายนปีที่แล้วจนถึงสิบสองพฤษภาคมปีนี้มีเกณฑ์มั่นคงเจริญรุ่งเรืองขึ้นต้องดูตามพื้นดวงเดิมซึ่งต้องไปหาหมอดูดูส่วนตัวแต่หลังจากวันที่สิบสามพฤษภาคมดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าเรือนปุตตะเรียกว่ากระดุมพระลาภะปุตตะคุณจะมีโชคจากการเสี่ยงโชคให้ดูนะเลขห้าแปดเจ็ดเนี่ยเป็นเลขนำโชคของคุณตั้งแต่สิบสามพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปถึงหนึ่งตุลาแล้วที่ต้องระวังเรื่องเสียเงินเสียทองคือจังหวะที่หนึ่งในวันที่สองตุลาถึงยี่สิบสองธันวาคมปีหกแปดจังหวะที่สองวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาปีหกเก้าจนถึงยี่สิบตุลาปีหกเก้านั่นแหละระวังเสียเงินจดไว้บันทึกอย่าให้ใครหยิบยืมระวังเรื่องการเงินการทองต่อมาดวงชะตาชาวราศีกุมในดาวเสาร์ที่ย้ายเนี่ยดาวเสาร์จะย้ายเข้าเรือนการเงินและโคจรทับมันจะเป็นอย่างนี้นะห้าพฤษภาถึงสิบแปดพฤษภาเนี่ยเสาร์กับราหูจะสมาสับร่วมกันพิควนะโชคใหญ่ในชนสาพระราหูจรต้องพระเสาราเกิดโชคใหญ่โอกาสในโชคใหญ่ของเสาราหูคือเจ็ดและแปดที่เสาจะโคจรเดินหน้าถอยหลังสลับสับเปลี่ยนกันมาตลอดไม่ต้องกลัวพระราหูจรทับลักเสามาก็ทับเราก็เจอราหูเป็นคู่มิตรไม่ร้ายเข้ากับ สองสาม ปีที่ผ่านมาชาวราศีกุมในระยะเวลาประมาณสักปีหกหกหนึ่งมีนามันจนถึงปัจจุบันถูกดาวเสาร์ทับมันอึดอัดไม่ลงตัวแต่จากนี้จะมีจังหวะดีและร้ายตามที่ได้บอกกล่าวตามดาวสามดวงย้ายนะก็ไปวางแผนชีวิตเอานะครับเพราะฉะนั้นหาโอกาสร่วมบุญร่วมพิธีทั้งมาร่วมพิธีส่งดวงเข้าพิธีเพราะมาไม่ได้อยู่ไกลในยุโรปอเมริกาเดินทางไม่ไหวค่าตั๋วเครื่องบินแพงไม่เป็นไรคุณส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาเราจะผูกดวงตามหน้าตาแบบนี้แล้วเอาเข้าพิธีทุกคนคนที่เป็นเจ้าภาพรายย่อยทุกคนเลยนะจะผูกดวงชะตาคำนวณดวงชะตาและเข้าพิธีให้ทุกๆคนครับเพราะฉะนั้นคุณจะมาหรือไม่มาก็ได้ประกาศเปิดรับสมัครคณะผู้ร่วมบุญอย่างเป็นทางการทั้งเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพย่อยเพราะวันที่ห้าพฤษภาดาวราหูย้ายวันที่สิบสามพฤษภาดาวพฤหัสบดีย้ายวันที่สิบเก้าพฤษภาดาวเสาร์ย้ายดาวสามดวงย้ายในเดือนพฤษภาคมนี้เพราะฉะนั้นคุณหาโอกาสสักครั้งหนึ่งร่วมมาเป็นเจ้าภาพวันที่ห้าพฤษภาเป็นพิธีย่อยวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาเนี่ยจัดพิธีใหญ่รวบดาวสามดวงเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพประเคราะห์เป็นโหราศาสตร์ภาคพิธีกรรมสายคุณพระเทวโลกคุณหลวงวิสาดุลกรและสายวังหลวงแต่อดีตเพื่อประกอบพิธีให้เป็นมหามงคลเปลี่ยนดวงจากร้ายกลายดีทำน้ำพระพุทธมนต์น้ำเทพมนต์น้ำทิพยมนต์แล้วมอบให้ประชาชนให้เป็นมหามงคลเขาเรียกว่าพิธีแต่โบราณใครมีเงินน้อยก็ร่วมเป็นเจ้าภาพย่อยนะไม่ต้องมาร่วมพิธีเดี๋ยวเอาดวงเข้าพิธีได้นะเรามีวันเดือนปีเกิดผูกคำนวณดวงชะตาใครสนใจสอบถามได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ฟันธง ดอท คอม